สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์ รถไถมือสองศรีสะเกษ กลับมาพบมาพ้อกับทางร้านประกิจรถไถกันอีกแล้ว มื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 18 กันยา 2567 ครับพี่น้อง สิพาพี่น้องเบิ่งรถไถอยู่สองคัน สองรุ่น เป็นของคูโบต้ากันทั้งสองคันนั่นล่ะ แต่ที่เอามาให้เบิ่ง เพราะว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปแบบนี้ คือว่าเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ ก็เลยว่าอยากจะมาให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่า เป็นจั่งใด รถตอนเข้ามาใหม่ๆ ก่อนปรับสภาพ กับรถที่เข้ามาแล้ว ปรับสภาพแล้ว มันจะเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสองคันนี่ถามว่าราคาเป็นจั่งใด เกริ่นหัวเรื่องเลยว่า รถเก็บ ก่อนเก็บงานนี่ ราคาก็สิบ่สูง ก่อนเก็บงานราคาก็สิบ่สูง รถเก็บงานแล้วราคาก็สิสูงขึ้น แต่ว่าสูงในที่นี้ก็บ่ได้หมายความว่าสิสูงแฮงเกินกว่าตลาด ก็ถือว่าผมเก็บงานแล้วผมก็ว่า เออ ส่ำนี้ก็เก็บงานให้แล้ว พร้อมใช้งานแล้ว มาเบิ่งว่าราคามันสิเท่าใดบาท ตอนนี้บ่ทันเปิด เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งก่อน คันนี้เป็น L3608 ครับ คันนี้เก็บงาน เก็บสีสัน เครื่องบ่ทันเคยเฮ็ด เครื่องเดิมๆอยู่ เครื่องบ่ทันเคย เครื่องเดิมๆ คือว่าเฮาเฮ็ดสีนี่เฮ็ดให้หมดคัน สีเฮ็ดให้หมดคัน เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ ตาไฟใหม่ สติกเกอร์นี่ก็ใหม่ ใส่ท่อลั่นทุ่งให้ เห็นบ่ สลักใหม่ สลักใหม่ ตะดินใหม่ พวกยางนี่ยางเก่าอยู่ ยางเก่านี่ ตัวนี้เหลืออยู่ประมาณ 20 เปอร์เซ็นต์ 30 เปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนได้หม่อมปีอยู่ <laughs> กระจกมันเป็นตาฮักเด้อ เฮ็ดสีใหม่หมดนะครับคันนี้ เฮ็ดสีใหม่หมดคัน ยางหลังนี่เป็นของซูเปอร์สโตน เหลืออยู่ประมาณ 50 เปอร์เซ็นต์อยู่ เหลืออยู่ 50 เปอร์เซ็นต์ สีสันนี่เฮ็ดใหม่หมด เบาะนี่ก็ใหม่ เบาะนี่หุ้มใหม่ๆ หนาๆ หลังคาใหม่ หลังคาใหม่ แล้วก็สีผานนี่เฮ็ดใหม่ ผานตัวนี้ได้มาเป็นผาน 5 225 E Pro ใบเหลือหลายอยู่ครับนี่ ใบเต็มๆเลยนี่ ขี้เมาก็ยังดี บูชสลักโอเค ด้านหลังก็เฮ็ดสีครับ ด้านหลังก็เฮ็ดสีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิลองขับลองไถให้เบิ่ง ไฟท้ายนี่ก็เปลี่ยนใหม่ ระบบไฟเฮ็ดใหม่ให้หมดแล้ว คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ เพิ่งมาสดๆร้อนๆ เข้ามาหว่างมื้อวานค่ำๆ ก็เลยว่า เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ รถเข้ามาสภาพจั่งซี้ ราคาสิเท่าไหร่ ก่อนเก็บงาน หลังเก็บงานสิเท่าไหร่ คันนี้เป็น LC708 คันนี้เป็น LC708 คันนี้สีสันบ่ค่อยงามปานใด เพราะว่าเนื่องจากเจ้าของเก่าเพิ่นเอาสีทามา มาเบิ่ง นี่นะครับเด้อพี่น้องเด้อ สีเป็นการทา บ่แม่นพ่น โอ้ย เนาะ ฮักรถจั่งใด๋ค่อยฮักคือแท้ ทามาแบบว่า สิเฮ็ดสีใหม่ก็ขัดออกก็ยังยาก แต่บ่ถือว่าผุครับ บ่ผุ บ่ผุ เบาะก็ขาด เบาะก็ขาด พวงมาลัยนี่ก็หลวม คันนี้เปิดให้ก่อนเลยว่า สภาพนี่ ก่อนเก็บงานนี่ อุปกรณ์สามชิ้น ราคา 325,000 บาท เครื่องโอเคอยู่ ผมได้ลองฟังเสียงเบิ่งแล้ว แต่ว่าก็สิมาลองขับลองไถให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเป็นจั่งใด 325,000 บาทนี่คือได้โรตารี่พร้อมนะพี่น้องเด้อ โรตารี่ 182 โรตารี่ 182 แล้วก็ยางหน้านี่สมควรเปลี่ยนได้แล้ว คือโลนหมดแล้ว ยางหลังนี่เหลือใช้ได้อีกหลายปีอยู่ ยางหลังเหลืออยู่ประมาณ 40% เป็นของบริดจสโตน ผาน เป็นผานหนักนะครับเด้อพี่น้อง ผานหนัก ใบเหลือหนาอยู่ เป็นผาน 246F ด้านหลังบ่อนที่เก็บงานก็สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บงานแล้ว คันมันได้ให้เฮ็ดทรงเฮ็ดสีขึ้นไปแล้วก็สิงามขึ้น แต่ว่าราคาก็สิสูง อันนี้ที่มาบอกจั่งซี้เพราะหยัง เพราะว่าเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้เอาไปเก็บงานเอง เพื่อบ่ให้มันสูงแฮงนะ สำหรับราคา คันนี้คันแม่นว่าบ่เอาโรตารี่ เอาแค่ตัวนี้หน้า ผานหลัง อยู่ที่ 295,000 บาท 295,000 บาท บ่เอาโรตารี่ คันแม่นเอาโรตารี่ก็ 325,000 บาท เพิ่มไป 30,000 โรตารี่นี่ตีไป 30,000 ของใหม่อยู่ 67,000 ประมาณนี้ เดี๋ยวสิลองขับ 36 ให้เบิ่งก่อน แล้วก็ช่วงที่ว่าขับ 36 นี่ เดี๋ยวสิให้น้องๆเพิ่นเอารถไปถอดโรตารี่ เพื่อสิมาทดสอบเครื่องคันนี้ให้เบิ่งเนาะ ปิง มาลอง 36 เบิ่ง คันนี้คันแม่นได้เฮ็ดสีใหม่ ได้เฮ็ดสีใหม่ เปลี่ยนยางใหม่ เก็บหัวซึม เก็บหัวซึมก็สิเฮ็ดให้รถ เอาใหม่ เอาใหม่ สตาร์ทใหม่ เพียงสตาร์ทจั่งซี้ เอาใหม่ สวิตช์ เปลี่ยนสวิตช์ใหม่ เอาใหม่ เป็นสวิตช์ลักษณะนี้ คือ 36 นี่ จำไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ คันแม่น 36 นี่มันสิบ่คือกับพวกรถดีเซลธรรมดา 36 เป็นเครื่องไดเรก คันแม่นการสตาร์ทก่อนตอนเวลาไปซื้อรถ ไปเบิ่งรถ ไปเบิ่งหม่องใดก็ซ่าง การบิดสวิตช์กุญแจนี่ คันแม่นว่าบิดจิตนี่ก็คือจิตนี่ต้องตึมเลย จิตนี่ก็จิตตึงตึงไปเลย สิให้ลากบ่ได้ สิให้ลากคือ 34 45 คือเก่าแบบจัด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  มันบ่ได้ คันแม่นการลาก แสดงว่ารถคันนั้นมีปัญหาเรื่องปั๊มแล้ว เพราะว่าคลิปไอ้เรื่องนี้ผมเคยบอกตั้งแต่คลิปก่อนๆ โดนแล้ว อันนี้เดี๋ยวมาลองเบิ่งก่อน มันเป็นหยังปกติ อ่ะ ลองเบิ่ง เป็นสวิตช์มันบิดสองจังหวะ เอาไหม เป็นสวิตช์เดี๋ยวเปลี่ยนสวิตช์ใหม่ ตัวนี้ไม่ได้ลากเด้แค่ว่า คำว่าบิดนี่คือต้องจึงเลยจังซี่ อันนี้บ่เป็นลากคำว่าลากต้องเจ๊ะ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 แล้วค่อยติดนะอันนั้นอันตราย ตัวนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนสวิตช์ไปให้เพราะว่าน้องเพิ่นอาจสิยังบ่ทันได้ เปลี่ยน อ่ะ พิงลองมาถ่ายเบิ่ง จำไว้เลยว่าคันมันไปลองรถพวกเครื่องได้เล็ก ต้องบิดชึ่งเลยคันมันไป36 47นี่ต้องชึ่งเลยต้องบิดจิ๊ดตึงเลยสิไปแจ๊ะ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 บ่ได้ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ อันนี้ใช้ท่อลั่นทุ่งมาให้ เอาไปถ่ายเอา ไปเปลี่ยนไอ้นั่นหรอก โอ้ดินโลมไหมพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถือว่าแห้งดีเลยนี่ ถือว่าแห้งดีอยู่เพราะว่าเบิ่งการฟรีล้อการหยังนี่มัน ล้อควายบ่มันสิฟรี ควันบ่มีไหล ควันบ่มีไหล โอ้คำแม่นว่าผู้ใดมักแบบว่าลั่นทุ่งเนี่ยนี่ เอาซื้อไปให้ลูกซ้ายนี่มากขึ้นแล้วนี่ แฮงดีครับ เอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบนึงไปอีก ช่วงที่ว่ารอบ เพิ่น อันนี้ รอ กดลอตเตอรี่ นี่หม่องร้องสำนีกับพ่อแต่ร้องอยู่พี่น้องร้องกำลังของรถดีกว่าแบบว่าแลนในคอนกรีต แลนในคอนกรีตไปร้องกำลังรถนี่บางทีการซื้อรถมันก็ยากกับการ ตัดสินใจเนาะ ตัวนี้ถือว่ามันเป็นการ ร้องหน้างานจริงนะ เขาก็เห็นจริงๆว่ามันเฮ็ดงานได้อีหลี อ่ะมาลองเบิ่งครับ อย่าเพิ่งก็คือนะมาเปิดน้ำก่อน อย่าลงเปลี่ยนสวิตช์ใหม่เด้อ สวิตช์ใหม่นี่กับบ่จักร้อยครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยเปิดเบิ่งน้ำครับ ตอนนี้ขี่ออกมาจากร้านอาหารมาร้อน น้ำดี เปิดเบิ่งมีไอบ่ ไอบ่มีเลยพี่น้องเด้อ โอเค คันนี้เครื่องดี โอเค ใช้ได้ พร้อมใช้งาน เก็บสีสันให้ใหม่หมดแล้ว ราคาเร้าใจไปเลย เพื่อ FC คันนี้เปิดราคาไว้ที่ 215,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 215,000 บาท ราคานี่ก็ส่งฟรี 300 กิโลเมตรคือเก่า ราคานี่ส่งฟรี 300 กิโลเมตรคือเก่า คันแม่นเลยไปนิดๆหน่อยๆ บ่เป็นหยังดอก หยวนได้ แต่ว่าคันแม่นเกินไปหลายนี่ก็ซอยค่าน้ำมูกน้ำมันลูกหลานแหน่ เพราะว่าบางเทื่อผมก็ลงรถบ่ได้ลงแพง บ่ได้ลงแพงนี่ก็ขึ้นชื่อว่าก็ต่อได้บ่หลายนะ คันแม่นมารับเองจั่งซี้ อาจสิลดได้อยู่ แต่ว่าคันแม่นในช่วงที่แบบว่าเฮาลงส่ำนี้แล้ว ถามว่าบางคนมาต่อหนักๆ จั่งซี้ บางเทื่อเพิ่นว่าต่อบ่ได้บ่ เพิ่นว่าต่อได้อยู่ แต่ว่าอย่าต่อหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลูกหลานบ่ได้บอกเผื่อไว้หลาย บางคนเขาบอกเผื่อไว้หลายจั่งซั้น เขาต่อ เขาลดให้หลาย บางเทื่อก็ว่าเขาดี มันก็แม่นอยู่ แต่ผมบ่ได้ลด บ่ได้ต่อเผื่อหลายนะ ก็คือว่าลง อ่ะ หม่องอื่นเขาลงเท่าไหร่ผมบ่ฮู้ แต่ว่าผมลงแค่ 215,000 บาทอ่ะ รถ 36 แรง มีเล่มทะเบียนพร้อม สภาพพร้อมใช้งานจั่งซี้อ่ะ มาเบิ่งกันนะครับ คันต่อไป L4708 คันนี้เป็น 4708 ธรรมดาเด้อ บ่เป็น SP สติกเกอร์เพิ่นเป็นติด SP ก็อย่าไปเชื่อ เพราะว่าเสายังเป็นเสาธรรมดาอยู่ บ่เป็นเสาเหลี่ยม คันแม่นเป็น SP ต้องเสาเหลี่ยม แล้วหน้าเล่มก็ต้องเป็นเสาเหลี่ยม ต้องเป็น SP อ่ะ ปิ๊งมา เดี๋ยวมาลองเบิ่งคันนี้เป็นจั่งใด คันนี้คันแม่นนะให้เก็บงานบ่ คร่าวๆ เลยก็คือว่าหนึ่ง กระจังหน้าต้องเปลี่ยน ไฟหน้าดี เฮ็ดสีเก็บรั่วซึม ไอ้ล้อหน้า ล้อหน้าซีลเพลาตั้งรั่วทั้งสอง ซีลล้อรั่ว ยางพวงมาลัยนี่บ่จักบาทดอก ยางพวงมาลัยนี่เปลี่ยนได้นี่ ตัวนี้ง่าย หลังคา เก็บสีนี่ก็ 10,000 เนาะ ยางหน้า 30,000 20,000 อ่ะ เดี๋ยวลองเครื่องก่อน เจ้าเข้ามาเบิ่งว่าเครื่องเกียร์เป็นจั่งใด เนี่ยเห็นบ่ มันต้องบิด มันต้องชึ่งจั่งซี้ ถ้าแม่นแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดมันบ่ได้เรื่องหรอก บิดนี่ต้องตึงเลยนะครับ อันนี้ล้อหน้ามันบ่มียาง มันอาจสิอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ได้ซอยกรอบปานใดนะ อาจสิดูเหมือนกับรถบ่มีแฮงปานใด แต่ว่าเอาลองคร่าวๆ เบิ่งก่อน เห็นบ่ ล้อหน้ามันฟรีแบบ บางเทื่อเขาเอิ้นว่าฟรีถิ่ม เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันบ่ได้ซอยล้อหลังเกาะ การที่ว่ารถบ่มียางเลยนี่เฮ็ดให้เปลืองน้ำมันถิ่มไปซื่อๆเด้ รถแล่นอยู่แต่ว่ามันได้งานได้น้อย ยางนี่มีส่วนสำคัญ มันก็ดันแต่เอาแต่หม่องหลุมๆอะเนาะ มันก็โอ้ย จะเป็นบวกไปแล้ว รถคันนี้เบิ่งตอนนั้นหนักๆ มีควันออกมาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวต้องเบิ่งกันนะว่ามันเป็นจั่งใด ควันนี่บางเทื่อนี่พี่น้องบางคนอาจจะตกใจ ต้องเป็นปัญหาบางเทื่อบางอย่างนี่ กรองอากาศ กรองอากาศตัน เฮ็ดให้มันดูดอากาศเข้ามาได้บ่เต็มที่ ไปดึงน้ำมันมาหลายโพด มีส่วนเฮ็ดให้มีควัน แต่คันนี้มาเบิ่งกันนะมันเป็นจั่งใด ฟังพี่ตะละ มันอยู่ฟังพี่ เสียงเครื่องม่วนอยู่นะ เสียงเครื่องดังม่วนอยู่ เอาน้ำมาทิ้ง เอาน้ำมาใหม่ทิ้ง เอามา เปิดฝา เปิดฝา โอ้ น้ำมีฟองเนาะ นี่แหละน้ำมีฟองเลย เช็คว่าหันอาจสิบ่มั่นใจเด้ ลองเช็ควิธีนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาชัวร์ๆไปเลย นี่ คว่ำขวดเลย เบิ่งมันมีฟองขึ้นมาบ่ อันนี้คือน้ำมีฟองเด้อ อันนี้คือน้ำมีฟองครับผม เห็นปะ มันมีฟองอากาศไหลมา พิง พิง พิงพับสายอยู่เนี่ย พับ เออ ทำไม มาเบิ่งน้ำก่อน เอามาเบิ่งเครื่อง ไอเครื่องก่อน เครื่องบ่มีไอครับ โอเค เบิ่งล้อหน้า โอ้ หันคันหรือเบิ่งล้อหน้า ล้อหน้ามีหลวม ลูกหมากหลวม แต่บ่หลวมบ่แฮงดอก คันนี้เครื่องเดิมอยู่ มันสิบ่เดิมย้อนผมสิได้เปิดฝานี่ล่ะ ข้างนั้นเป็นไง หลวมหน่อยหนึ่ง คันนี้น้ำมีดัน น้ำมีดันมีฟอง คันแม่นดันส่ำนี้ ดันส่ำนี้นี่ เป็นที่ประเก็นฝา ประเก็นฝา ประเก็นฝาฮั่วนิดนึง เปลี่ยนประเก็นหน้าเครื่อง โอ้ เปลี่ยนประเก็นฝา หาย รับรองว่าหาย คันนี้ คิดว่าคงสิได้เอาเข้าเก็บงานเอง คิดว่าคงสิได้เอาเข้าเก็บงานเองคันนี้ สำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่นรับได้ ก็บ่ว่า คันแม่นสิเอาไปก็คือ 290,000 ชุดนี้ 290,000 ไปเลย เพราะว่าเอามาคันนี้ก็เอามาถือว่าสูงอยู่ เพราะว่าซอยพี่น้องเพิ่นมา เพิ่นจำเป็น เครื่องบ่มีไอ น้ำมีฟอง อาการน้ำมีฟองนี่ก็จังซี่นี่บอกได้เลยว่าประเก็น เปลี่ยนประเก็นหา แต่ว่าคันแม่นน้ำเดือดแฮงๆ ฟดบกบกๆ อะ อันนั้นต้องใส่ฝาเด้อพี่น้องเด้อ ยางหน้าใหม่ เปิดฝานี่ประเก็น 1,000 กว่าบาท เปลี่ยนประเก็น เปลี่ยนยาง คันนี้เก็บงาน 20,000 อยู่ คันนี้เก็บงาน 20,000 อยู่ โอเคอยู่ แต่ว่าคันแม่นให้ผมเก็บงานเอง ผมอาจสิได้เฮ็ดสีเพิ่ม มันอาจสิเพิ่มไปเป็น 30,000 เพราะเฮ็ดสีนี่ผมตี 10,000 ก็อยู่ จบอยู่ เก็บงานแล้วอยู่ประมาณ 300,000 ต้นๆ เบิ่งก่อนว่าพี่น้องสิเอาไป มีพี่น้องสนใจบ่สภาพนี้ คันแม่นบ่มีคนสนใจ ก็เหมือน 34 คันนั่นล่ะ คันที่ว่าผมเคยลงไป 95,000 ผมเอาเข้าเก็บงานแล้ว คัน 180,000 ขายไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขายไปแล้ว มีพี่น้องผมเอาไปแล้ว ฝากไว้สองคันนี้ครับมื้อนี้ เก็บงานแล้วพร้อมใช้งาน อยู่ที่ 215,000 บาท กับตามสภาพ 295,000 บาท 47 แรงเด้ 290,000 47 แรง คันนี้ พี่น้องคนใดสนใจคันใดคันหนึ่ง มาเอาไป มาเบิ่งเอา มาเบิ่งเอา มาลองก่อนก็ได้ แต่ว่าคันแม่นว่าให้ผมเก็บงานนี่ มื้อนี้ผมก็เอาเข้าเก็บงานแล้ว แต่ต้องโทรมาเร็วนิดนึง โอเคนะพี่น้องเนาะ มาลองขับลองไถจังซี่ได้ครับ ลองอยู่บ้านก้านเหลืองนี่ล่ะ ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ้านก้านเหลืองของศรีสะเกษนี่มันมีอยู่สองบ้าน ก็คือว่าบ้านก้านเหลือง ตำบลก้านเหลือง บางคนไปผิด ไปทางอุทุมพร บ่แม่น อันนั้นบ้านก้านเหลือง ตำบลก้านเหลือง อำเภออุทุมพร ของผมนี่บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง ผมอยู่อำเภอเมือง บอกง่ายๆ ง่ายๆ กว่านั้นเนี่ยคือว่าพิมพ์เข้าไปใน Google ร้านประกิจรถไถมือสอง หรือว่าแอด ไลน์มา เบอร์ทั้งสองเบอร์ที่ขึ้นให้ ส่งพิกัดให้ เพื่อการไปหาที่แบบว่าบ่ต้องเสียเวลานะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ให้ อันใดบ่ดีบ่งามบ่ถูกบ่ต้องคอมเมนต์มา ติติงได้ว่า เพราะว่าผมก็บ่ได้เก่ง เบิ่งเอาว่า อันนี้มันบ่แม่นเด้ประกิต อันนี้ต้องว่าจั่งซี้ ได้ ผมพร้อมจะรับฟังเด้อ เพราะว่าผมบางเทื่อผมก็อธิบายตามความเข้าใจของชาวบ้านง่ายๆ เพราะว่าผมใหญ่ขึ้นมาได้ย้อนการมีรถไถ ขับไถนาจ้าง อาจสิบ่เก่งด้านวิชาการ หรือว่าบ่ได้เก่งเรื่องทฤษฎีปานใด ถามกันง่ายๆ ตอบกันง่ายๆนี่ล่ะ ช่างก็พอเฮ็ดเป็นงูๆปลาๆ แต่ว่าคนใดเก่งๆก็แนะนำกันได้ครับผม เบอร์โทรศัพท์ 081 977 8684 065 120 0745 มื้อนี้บ่เว้าหลายยายห่าง ขอบคุณพี่น้องหลายครับผมที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ